สมมติว่าตอนนี้ผีเสื้อทองได้จำศีลภาวนาอยู่ภายในถ้ำ
เจ้าเด็กน้อยแสงเดือนวันนี้มาเยือนร้องค้าง
เจ้าแสงดาวก็กล้า หัวใจ ฉลาดล้นเหลือ
อย่าเห็นว่าเราเป็นเด็ก แต่ ตัวเล็กพี่ขี้หนู
ถ้าแน่จริง วิ่งมาสู่ เรานี้จะสู้กันอย่างเสือ
ต่อให้ท่านติดเทอร์โบ อย่าอวดโต ว่าเป็นมิตร
เราจะ แสดงมิวสิก ตอนที่ หักปีก ผีเสื้อ
จะหักปีก ผีเสื้อทอง
แล้วเอา มาดอง ใส่เกลือ
ไอ้ผีเสื้อทอง
มาบาด เสียงใครมาว่าเรา ผีเสื้อทองร้องตวาดเฮ้ยเองเป็นชาติเยาวชน ช่างเยี่ยมหา การคน จะมาเป็นคน เข้าเถือ เราใจดำทำไม่ได้ จะเป็นผู้ใหญ่ รังแกเด็ก เฮ้ยเราผู้ใหญ่ ใจเหล็ก ถูกสารเสกเป็นผีเสื้อ ปีกผีเสื้อ จะไม่หลุด ไปเพราะมนุษย์ตัวน้อยฝีมือเราเข้มเต็มร้อยทั้งเลือดลอย ล้นเหลือ ตัวก็เล็ก เป็นเด็กฉลาดไม่ดู ตามา ตา เรือง
อนุรับครับนะ
ไอ้ผีเสื้อทอง มึงแน่จริงก็ออกมาเลยออกมาสู้กับหนูสองคนเนี่ย
ไอ้หนู เราผีเสื้อทอง กำลังนั่งทำกรรมฐานอยู่ จู่ๆเองทั้งสองคนก็มาร้องว่าเราเสียหายแบบนี้ มีเหตุผลอะไรกันถึงทำแบบนี้บอกมาเดี๋ยวนี้
โอ้ยังมีหน้ามาถามอีกก็ผีเสื้อทองอ่ะไปทำงานกับทองไว้ล่ะ
หยุดนะ ไอ้หนู เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ เด็กๆอย่างหนูทั้งสองคนเนี่ยอย่ามายุ่งเลยดีกว่า กลับไปไส้เด็กปากไม่สิ้นกินน้ำนม
โอ้รู้ได้ไงว่าหนูสองคนยังไม่เลิกกินนมหนูเลิกกินนมไปนานแล้ว
รู้ เลิกกินนมกล่อง
ใช่
แล้วมึงไปกินนมอะไร
กินนมแพะ
นมแพะ
ใส่ขวด
ดีนะกินทุกคืนไม่เห็นโตเลย
ปากดีงี้ต้องจับมัน
จับมัน
ไอ้ผีเสื้อ ไม่ต้องพูดมากแน่จริงออกมาสู้กับหนูสองคนเลย
เราอยู่ที่นี่มาตั้งนานแล้ว ถึงยังไงก็ตาม เราจะไม่ขอไปกับเจ้า เจ้าทั้งสองคนกลับไปซะเถิดที่นี่มันไม่ใช่ที่ของเจ้าทั้งสองคนกลับไปซะไอ้หนู
หนูสองคนจะไม่กลับไปไหนถ้าไม่ได้ผีเสื้อทองกลับไปด้วย
นี่จะกลับไปดีๆหรือว่าอยากกลับไปด้วยน้ำตา
ไม่กลับ
ดื้อใช่ไหม
ดื้อ
มาพูดดีๆแล้วไม่ฟัง
มาโมโหแล้ว
แล้วไม่ฟังช่างกระได จะสั่งสอนเจ้าไว้ จะได้จำ
เจ้าแสงเดือนแสงดาวหารู้ไหมว่าเขาทั้งสอง
มาหยิบไม้
คือลูกผีเสื้อทองครับพี่น้อง
มันหยิบสองไม้ด้วย
อ้า วเฮ้
เดี๋ยวพี่ไปสู้กับมันพอสู้ไม่ได้ไม่ต้องกลัวนะมองหน้าหนูยักคิ้วเดี๋ยวช่วย
ชมการแสดงไปเรื่อยพี่น้อง
ได้เลย
ส่งซิกมาจัดไป
ไอ้หนูมา เฮ้ย
อ้าวเฮ้ยโอ้ย
ดื้อใช่ไหมจับไป
ไอ้หนู ไอ้หนู
อ้าวเฮ้
ไอ้หนู ไอ้หนู อย่าว่าเลย บอกว่าไม่น่ามาเลย
พี่ สู้ไม่ได้แล้ว
ปรึกษากันเลยครับ
มันเก่งแน่
เอาไงเดียว ทำไมไอ้กันเข้ามาเนี่ย
พี่ น้ำเต้า
โอ้ ดีเลย
หนูลืม
ไอ้หนูไอ้หนูไปดูดมันไอ้หนูไปดูดมัน
ไม่ได้ ไม่ได้หนูไปไม่ได้หนูต้องเป็นคนดูดเดี๋ยวมันจำหน้าหนูได้พี่นะไปดูดไปสู้เดี๋ยวหนูจะไปรอตรงนู้นไปแอบอยู่
ไอ้หนู
พอมันวิ่งมาพี่สู้เดี๋ยวหนูดูด
ไอ้หนูดูมันเนอะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมันจำเราไม่ได้เดี๋ยวเอาผ้าปิดปากไว้
เอาว่าไปมาก่อน
ไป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  เอาผ้าด้วย ไปก่อน
อ้าวเฮ้ย
ไปแล้ว
มาแล้วไอ้หนู
เออ
ยังไม่กลับไปอีกแล้ว
ไอ้โอ้ ไอ้โอ้ยโอ้ย
โอ๊ย เฮ้ย ได้แล้ว
ชัยโย
จะโยที่ไหนได้ชัยนาท
มุกนี้นึกไม่ถึงเลย ไอ้หนูเอาไปดิ
นี่มานี่ ได้แล้ว เอาไปขึ้นเป้าเจ้า ไปเอาทองเอาอะไรนะ
เอาเมีย
เออ
เอาเมียหนูเอาอะไรอะไร
ไม่เอา
อะไร เอาเมีย
เออ อะไรยอม
ขอเมีย
ยอม
ขอ
เออให้